นี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวทำให้เห็นดูดู ดูต่อเลยเนาะเพื่อนๆเนาะว่ามันจะหายหรือเปล่าเนาะแผลไม่ใช่เล็กๆนี่เพียรจะซูมให้ให้ดูเนาะ ถ้าเอาไปตั้งไฟนู้นมันจะย้อนแสงนิดนึงจ้ะ คลิปนี้ทำให้ยาวๆเลยเนาะเพราะว่าเพียรอยากให้เห็นทุกขั้นตอนเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะ เอาใจช่วยเพื่อนเพียรด้วยเนาะทุเรียนมันก็เป็นแผลเป็นแผลใหญ่มากเลยจ้ะเพื่อนๆดู เห็นไหมเอ่ย ถ้ามันไม่หายเนาะแผลนี้ แผลนี้ไม่หายเนาะ จะเลิกเป็นหมอรักษาทุเรียนละ <laughs> ว่าไปเนาะเพื่อนๆเนาะอยู่ในสวนทุเรียนก็ทำทุเรียนเหมือนเดิมแล้วเนาะ เดี๋ยวต้องเดินดูทุกต้นเลยจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วจ้ากับเพียร ชาแนลเนาะ จ้าวันนี้ อากาศแรงๆเนาะก็เลยพาเข้ามาดูเดินดูในสวนเนาะเพื่อนๆเนาะ ว่า ต้นทุเรียนของเราเนาะ มันมันสวยงามหรือว่ามันจะเกิดโรคระบาดหรือว่ายังไงเนาะมาเดินพามาเดินเลาะเนาะ สวนก็เริ่มรกแล้วจ้ะพี่น้อง พอฝนเริ่มแรงหญ้าก็เริ่มรกจ้ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจกันจ้า ไปจ้าเดินเลาะไปดูเรื่อยๆเนาะ พาเพื่อนๆเข้ามาเที่ยวในสวนเนาะ ช่วงนี้โควิดระบาดเนาะ เที่ยวในเมืองก็ไม่กล้าเที่ยวจ้ะพี่น้อง เที่ยวในสวนเนี่ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวพาไปเดินดูต้นต้นที่ว่าเคยรักษาเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ เดินลัดไปทางนี้เลยจ้ะพี่น้อง กล้องก็จะสายหน่อยๆก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ พาเข้าไปแต่ในสวนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ เห็นชัดไหมน้อ นี่จ้ะ ที่ได้ทำการรักษากันเมื่อวันก่อนเนาะ หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะผ่านไปหนึ่งอาทิตย์กว่าๆเนาะ หนึ่งอาทิตย์หรือประมาณสองอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะก็หลายวันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการทาซ้ำอีกทีนึงเนาะแล้วก็จะหยุดการรักษาเนาะ ก็เอายาอันเดิมของเราเนาะที่อยู่ใต้โคนเหมือนเดิม ที่อยู่ใต้โคนเหมือนเดิมเหมือนเดิม ไหนจะเอ๋ โอ้ยังอยู่ ยังอยู่จ้ะเพื่อนๆ มีน้ำฝนลงมานิดนึงก็เทออกนิดนึงเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ มือเดียวเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้า คนก่อนคนก่อน คนให้มันเข้ากันก่อนเนาะเพราะมันโดนน้ำฝนเนาะ ทาดินทาหน้ายางลงไปเลยจ้าเพื่อนๆทาครั้งนี้ก็ เป็นอันไม่ต้องรักษาแล้วจ้ะเพื่อนๆหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ถ้าเกิดว่าสังเกตง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หายจะมีน้ำเยิ้มออกมาเลยจ้ะเพื่อนๆจะไม่แห้งแบบนี้เนาะ สังเกตได้ง่ายๆมาก ใบก็เริ่มจะกลับมาเป็นปกติแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ก็อันเป็นว่าการรักษาครั้งนี้ถือว่าประสบประสบผลสำเร็จเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เป็นอันว่าหายเป็นที่เรียบร้อย รีบโตเป็นลูกได้แล้วนะ บอกต้นทุเรียนเหมือนกับคุยกันรู้เรื่องเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละมันคือความภูมิใจเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่วันวันก่อนอะเพียรเดินเข้ามาแล้วเพียรมาเจอเนาะ ทุเรียนอาจจะดูแลยากช่วงหน้าหน้าหนาวหน้าฝนเนาะเพื่อนเพื่อนๆเนาะ จะดูแลยากแล้วก็ มักจะเป็นโรค เป็นโรคช่วงหน้าหนาวเนาะเราก็จะถือจะถือยาไปด้วยเนาะ เพื่อเอาไป รักษาอีกต้นหนึ่งที่กำลังเป็นโรคเนาะ ก็จะมีสั่นๆบ้างเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยจ้า ต่างชมต้นไม้ใบหญ้าไปด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ลูกมะเขือพวงจ้าเพื่อนๆ หรือบักแข้งบ้านเฮ้านะจ้าเพื่อนๆ หรือต้นบักแข้งบักแข้งบ้านเรา ไปจ้าเพื่อนๆไปจ้า มีอยู่ต้นหนึ่งน้ำเยิ้มอยู่วันก่อนเพียรเข้ามาเจอเนาะ ก็เอาเอายาตัวเดิมของเรามาเหมือนเดิมจ้ะ เพื่อนๆ นี่ไงเจอแล้ว ก็จะย้อนแสงบ้างเนาะ จะมองเห็นไหมเนาะเพื่อนๆ มองเห็นไหมคะเพื่อนๆ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งจ้า นี่จ้าเพื่อนๆ ต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณ ห้าปีเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้าเพียรก็จะทำการขูดก่อนนะเพื่อนๆเนาะก็เราก็จะใช้อุปกรณ์ของเราก็จะใช้มีดเหมือนเดิมจ้า เราก็ขูดลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ เชือดเอาตรงที่ ที่เป็นหนอนที่เป็นหนอนที่เป็นรูออกเนาะ อ๋อสงสัยจะเป็นหนอนจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเดี๋ยวถ้าไม่หายเดี๋ยวเราค่อยไปหาเชนไลท์มามาฉีดเนาะเพื่อนๆเนาะ มันเป็นหนอนจ้ะเพื่อนๆ น่าจะเป็นหนอนจ้ะ มีน้ำ เป็นหนอนก็หายจ้ะเพื่อนๆรักษาแผลไปด้วยในตัวเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆเราก็ทำการขูดการถากเนาะ แล้วก็เอาดินทาหน้ายางทาเลยจ้ะเพื่อนๆ ปีนี้เป็นสองต้นแล้วจ้ะเพื่อนๆเป็นหนอนเป็นเชื้อราแบบนี้จ้ะ เป็นสองต้นแล้ว ฝนตก ฝนตกทีไร หน้าหนาวทีไรเป็นทุกทีเลยจ้ะเพื่อนๆ กว่าจะเป็นลูกเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะเราก็จะขูดเอาที่ดำๆนี่ออกเลยจ้ะเพื่อนๆขูดออกให้หมดเลยจ้ะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหุ้มไปเองเนาะเพื่อนๆเนาะ ถึงแกนเลยจ้ะเพื่อนๆมาเห็นพอช่วงระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์กว่าๆหรือว่าประมาณสองอาทิตย์ที่รักษาต้นนั้นเนาะ ฝนก็ตกลงมาพายุก็ตกก็ ก็เข้าเนาะเพียรก็ไม่ได้เข้ามาในสวนเลยจ้ะเพื่อนๆ พอไม่ได้เข้ามาในสวนเนี่ย เราไม่ได้ค่อยได้ดูแลเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็เกิด โรคระบาดขึ้นมาเนาะ เป็นหนอนเป็น เป็นราขึ้นมาเนาะเพื่อนๆเนาะน่าจะเป็นอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นหนอน เพื่อนๆถ้าเกิดมันไม่หายเนาะเดี๋ยวเราจะเอา เราถากเลยจ้ะเพื่อนๆถากให้ถึงเนื้อเลยจ้ะ เชือดให้ถึงเนื้อเลยจ้ะ เดี๋ยวยาจะซึมเข้าไปเองเนาะดินทาหน้ายางเราก็ไม่รู้ว่า เขาผสมอะไรบ้างเนาะ ทำจริงๆจ้ะไม่มีการตัดต่อจ้ะเพื่อนๆทำให้เห็นเลยจ้ะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะตามตามต่อได้เลยจ้ะว่าจะรักษาหายไหมเนาะ อันนู้นมันแผลเล็กเนาะเพื่อนๆเนาะที่ว่าทำให้ดูในคลิปก่อนๆเนาะ โอ้โหไม่ได้เข้ามาแค่ แค่สองอาทิตย์เพื่อนๆเอ้ย เข้ามาเห็น เราปลูกเราไอ้นี่เราก็ไม่อยากให้ ถ้าเราเห็นตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นเนาะมันก็จะไม่แผลใหญ่ขนาดนี้จ้ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดมันไม่หายเราก็จะทำการขูดไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยน่าจะยาวไปถึงนู่นเลยจ้ะ มีดก็ไม่ได้ มีดก็ไม่ได้รับจ้ะเพื่อนๆ เป็นรูลงไปเลย นี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวทำให้เห็นดูดู ดูต่อเลยเนาะเพื่อนๆเนาะว่ามันจะหายหรือเปล่าเนาะแผลไม่ใช่เล็กๆนี่เพียรจะซูมให้ให้ดูเนาะ ถ้าเอาไปตั้งไฟนู้นมันจะย้อนแสงนิดนึงจ้ะ คลิปนี้ทำให้ยาวๆเลยเนาะเพราะว่าเพียรอยากให้เห็นทุกขั้นตอนเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะ เอาใจช่วยเพื่อนเพียรด้วยเนาะทุเรียนมันก็เป็นแผลเป็นแผลใหญ่มากเลยจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย ถ้ามันไม่หายเนาะแผลนี้ แผลนี้ไม่หายเนาะ จะเลิกเป็นหมอรักษาทุเรียนละ <laughs> ว่าไปเนาะเพื่อนๆเนาะอยู่ในสวนทุเรียนก็ทำทุเรียนเหมือนเดิมแล้วเนาะ เดี๋ยวต้องเดินดูทุกต้นเลยจ้ะเพื่อนๆ ถึงแกนเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยโรคโรคดาดำ โรคหนอนเจาะ โรคต้นเน่าโคนเน่าเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาของของชาวสวนทุเรียนเนาะ เพียรไม่ได้เก่งเนาะแต่ว่าเออค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าสวนแปลงนี้เป็นสวนแปลงแรกที่เพียรได้ปลูกทุเรียนเนาะเพื่อนๆ ที่ได้ไปถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูก็เป็นสวนของของน้องเนาะ เป็นสวนของน้องชายกับเพื่อนๆรู้อะไรก็แบ่งปันกันเนาะ นี่ยาจ้ะเพื่อนๆยาที่ผสมไว้ครั้งก่อนเนาะ มันเหลือก็เอามาใช้ได้อีกจ้ะเพื่อนๆ ทายาลงไปเลยจ้ะ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะมันจะเป็นอ่า เป็นยาเป็นดินแดงจ้ะดินแดงรักษาหน้าทาหน้ายางเนาะ เพียนก็ไม่รู้ว่าในดินแดงเนาะเขาเขามีตัวยาอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ เราทาลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆทาลงไปให้ชุ่มเลยจ้ะ เพื่อที่ให้ให้ยามันได้ซึมเข้าไปถึง ถึงเนื้อเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะแผลใหญ่ขนาดนี้เนาะ จะหายไหมหนอ แต่ต้นนี้เคยเป็นจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเป็นแผลเล็กจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพียรจะเอาให้ดูเนาะแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆแผลที่เคยเป็นครั้งก่อนเนาะแต่ว่าแผลไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะแต่แผลนี้รู้สึกว่าจะใหญ่มากเลยจ้ะ ตั้งแต่ที่เพียรเคยรักษามามีแผลนี้แผลใหญ่ที่สุดจ้ะเพื่อนๆ มาเอาใจช่วยกันนะคะว่ามันจะหายหรือเปล่าเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเนาะใครมีอะไรดีก็ พามาแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพียรได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆ